นายจะทำงานแทนคิมจองอึนหนึ่งวัน ลองคิดดูสิปกครองประเทศที่มีประชากร ยี่สิบห้า ล้านคน ซึ่งทุกคนชื่นชมยกย่องและเชื่อฟังแค่นาย แค่นายคนเดียวเอาเข้าจริงพวกเขาก็ถูกบังคับนั่นแหละสิ่งปกติที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันในประเทศนี้มีแค่นายเท่านั้นที่ใช้ได้อย่างเช่นเสื้อผ้าจากดีไซเนอร์จากประเทศยุโรป หรือทานูเทลล่า ระหว่างที่นายยุ่งกับการปกครองประเทศคฤหาสน์ของนายจะได้รับการคุ้มครองจากทหารหนึ่งกอง ลวดไฟฟ้าและกับระเบิด แม้แต่ระเบิดนิวเคลียร์ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะผนังบ้านเคลือบด้วยแท่งตะกั่ว เตรียมตัวให้พร้อมเราจะเดินทางกันแล้ว หากต้องไปพบกันอีกครั้งคิมต้องไม่รอดแน่ เพราะทุกอย่างดูน่าสงสัยไปหมด ดังนั้นนายเลยต้องไปแทนรถไฟเกราะจะเริ่มเดินทางจากบ้านของนายเลย ใช้ความเร็วเดินทางไม่เกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะน้ำหนักรถไฟที่เยอะเนื่องจากต้องหุ้มเกราะเหล็กอย่างหนาแน่นแค่วันนี้เท่านั้นที่ทุกอย่างจะเป็นของนาย การเก็บเกี่ยวผลผลิตปีนี้ค่อนข้างล้มเหลวอย่างที่เห็นคนกว่าสิบล้านจะต้องตายเพราะความอดอยากแน่นอนแต่ว่ายังมีอีกสิบห้าล้านคน เพื่อนนายควรจะรอสักยี่สิบนาทีแล้วค่อยเข้าไปนะโอเคไม่เป็นไรถ้าเพื่อความมั่นคงของประเทศ มีเพียงประธานาธิบดีเท่านั้นที่ใช้ห้องน้ำเคลื่อนที่ได้ปัสสาวะและอุจจาระจะถูกเก็บไปตรวจสุขภาพและป้องกันเชื้อไวรัส ท่านผู้นำจะต้องไม่เจ็บป่วยอย่างเด็ดขาด ห้องนอนที่ดีที่สุดในเมืองจะถูกเช่าเพื่อนายคนเดียว หลังจากกลับไปคงไม่มีใครคิดว่าประธานาธิบดีเคยอยู่ที่นี่ยามจะจัดการทุกอย่างไม่เหลือทั้งเส้นผมและรอยนิ้วมือจากท่านผู้นำ ทุกคนต่างรอนายอยู่นะ ไม่ต้องพูดอะไรแค่ยิ้มและก็โบกมือ ฉันว่าแล้ว ประธานาธิบดีสหรัฐคงไม่เชิญประชุมผ่านทาง WhatsApp หรอก นายลืมความสะดวกของโลกอารยธรรมไปได้เลย เพราะเศรษฐกิจระหว่างประเทศกลายเป็นสิ่งไม่จำเป็นอีกต่อไป แต่ละประเทศจะทำงานเพื่อตัวเองเท่านั้น นั่นหมายความว่าหากประเทศเราไม่มีอุตสาหกรรมใหญ่ อย่างการผลิตรถยนต์เราก็จะไม่มีรถใหม่ให้ใช้ สิ่งที่ทุกคนหาได้ก็จะเป็นแค่จักรยานห่วยๆคันหนึ่ง ถึงแม้โซเชียลมีเดียจะไม่หายไปทั้งหมด แต่หากนายอยากคุยกับเพื่อนแบบส่วนตัว คงต้องทำในป่าลึก แล้วก็เปิดวิทยุดังๆกลบเสียงด้วย ตอนนี้หากนายจะตัดผมทรงผมของนายต้องได้รับการอนุญาตจากผู้ตรวจการประจำท้องที่ ซึ่งมันก็ไม่มีให้เลือกมากเท่าไหร่นะ และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือแต่ละประเทศต่างระแวงถึงภัยคุกคามต่อกันเอง ดังนั้นทรัพยากรเกือบทั้งหมดจะถูกใช้ในการส่งเสริมกำลังทหาร และแล้ววันใดวันหนึ่ง ใครสักคนคงต้องเป็นประสาทและกดปุ่มสีแดง จุดจบสงครามโลกครั้งที่สองและการกำเนิดของสหประชาชาติ ห้าสิบเอ็ด ประเทศลงนามก่อตั้งองค์กร ซึ่งมีเป้าหมายรักษาความมั่นคงระดับโลก ปัจจุบัน ยู เอ็น ประกอบด้วย หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศ และจนถึงขณะนี้ยังไม่มีประเทศใดถูกยกเลิกการเป็นสมาชิก พบกับอาโน ไอหัวแดงตัวผอมที่ครอบครองทะเลจากเรือยาง และนี่คือวิดีโอที่มียอดวิวเกินล้าน อย่าคิดข้ามเขตน่านน้ำจะดีกว่า ว้าว ดูเหมือนจะมีเรื่องอีกเยอะที่ฉันไม่รู้เกี่ยวกับนาย อานี่ นายเอาอะไรเขาดูนะอาโน นายเปลี่ยนสัญชาติของตัวเองได้ไงเนี่ย อืม ไอ้แท่นบนทะเลนี่ดูเหมือนกับอาณาเขตของซีแลนด์ ประเทศที่สร้างขึ้นบนพื้นที่เก่าของฐานทัพทหาร ประโยชน์ของรัฐพวกนี้ก็คือไม่เสียภาษี และไม่มีข้อห้ามในการทำธุรกิจ ที่นี่นายสามารถรวยได้อย่างรวดเร็ว เพราะไม่มีคู่แข่ง จะทำไรต่อล่ะนายจะกลายเป็นราชาแห่งอควาโทเปียงั้นเหรอ ไม่อยากจะพูดแบบนี้ แต่ชุดนี้เหมาะกับนายชะมัดอะองค์ฟาบาทอาโน ฉันว่าคำสั่งแรกของนายต้องเกี่ยวกับการแบนไดเอทโคล่าแน่นอน เออ ค่าใช้จ่ายสงครามอิรักของสหรัฐอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ล้านล้านดอลลาร์ หากไม่มี ยู เอ็น ฐานกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น นาย ซึ่งทำหน้าที่รักษาความสงบทั่วโลกก็จะตกอยู่ในอันตราย และเกิดสงครามในประเทศพวกนั้น นั่นหมายความว่าเศรษฐกิจโลกก็จะได้รับความเสียหาย คนพวกนี้เป็นใครเนี่ย หากอยากได้พาสปอร์ตก็แค่จ่ายเงินเหรอ กลิ่นตุๆนะ เหมือนการต้มตุ๋นที่เราเคยได้ยินจากประเทศซีแลนด์ ซึ่งพวกเขาขายพาสปอร์ต หนึ่งแสนห้าหมื่น เล่ม เล่มละ หนึ่งพัน เหรียญ ภายใต้การปกครองของนายอาโน อควาโทเปียจะกลายเป็นประเทศที่คอร์รัปชันสูงที่สุดในโลก การประชุม ยู เอ็น ที่ยาวนานที่สุดที่ถูกบันทึกไว้ใช้เวลาถึง สิบสี่ เดือน หรือ สี่พัน ชั่วโมง ผลที่ตามมาก็คือข้อตกลงสันติภาพของคลองสุเอซ นายถูกส่งไปยังคุกที่ไม่เคยมีใครหนีออกมาได้ เรือนจำกวนตานาโมเบ อาโนนายไม่ได้ฟังฉันเหรอ ไม่มีใครเคยหนีจากที่นี่ได้ พวกนักโทษไม่เคยแม้แต่จะลองแหกคุกเพราะมันเป็นไปไม่ได้ และหากใครกล้าลองจะแหกคุก ก็ต้องเจอกับประตูเหล็กหนา ยี่สิบ เซน เขาวงกตที่ดูเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดพร้อมกล้องวงจรปิดทั่วทุกมุม หมาเฝ้ายามโคตรดุ รั้วสูงห้าเมตรพร้อมไฟฟ้าแรงสูง ไหนจะรั้วลวดหนามขึงแน่นและเจ้าหน้าที่เฝ้านับสิบทั่วตึก ในปัจจุบันมีอาชญากรที่อันตรายที่สุดในโลกกว่า สี่สิบ คนถูกขังอยู่ และนายเพื่อนรักก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยยินดีด้วยนะ ดีหน่อยตรงนายจะไม่ได้รับอนุญาตให้คุยกับพวกเขา เพราะนักโทษทุกคนจะโดนขังเดี่ยวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พูดถึงก็มาได้เวลาอาหารกลางวันแล้วเพื่อน มาดูกันว่า Happy Meal มื้อนี้คืออะไร จริงๆแล้วเมนูเดียวที่เสิร์ฟในนี้ก็คือ กากอาหารนั่นเอง กากอาหารมันคืออาหารเหลือจากที่อื่น เหยาะเกลือและเครื่องเทศหน่อยและเอาไปปรุงใหม่ ให้ตายเหอะพวกฉันอยากจะอ้วก กินมันลงไปได้ยังไงล่ะเนี่ย อ้าว นายไม่ยอมกินมันใช่ไหมและนายจะอดอาหารประท้วงงั้นสิ อ๋อ นายมีขนมปังขิงเพื่อนรักติดมาด้วยสินะเนี่ย ดีมาก แต่ฉันว่านายก็เวอร์เกินไปหน่อยนะ ลืมบอกไป คุกแห่งนี้นักสิทธิมนุษยชนก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะ และถ้าใครสักคนอยากอดอาหารประท้วง หมอนั่นก็จะถูกจับกรอกอาหารเพื่อให้อยู่รอด นั่นละแผนนายไม่น่าจะได้ผล และอย่าคิดว่าแค่ถูกทรมานแล้วมันจะผ่านไป combo set แห่งการทรมานรอนายอยู่ น้ำความหนาวเหน็บดนตรีสุดหนวกหูและเก้าอี้ไฟฟ้า นี่แค่น้ำจิ้มนะ และที่เจ๋งสุดๆก็คือการบังคับให้อดนอน เพียงไม่กี่วันที่โดนทรมาน สมองและกล้ามเนื้อของนายจะอ่อนล้า นายจะคิดช้าลงมาก และตัวของนายก็จะเปราะบางแทบแตกเป็นเสี่ยงๆโจรปล้นธนาคารและหัวหน้าแก๊งได้รับความเคารพมากที่สุด แต่อ่านให้เพื่อนยากแกล้งทำเป็นโหดที่นี่ไม่ช่วยอะไรหรอกนะ เอาเถอะอย่างน้อยนายก็หาเงินได้สักหน่อย นักโทษที่หาเงินได้เยอะคือที่เยอรมันสวีเดนและนอร์เวย์ ในเรือนจำฮาวเดนนายสามารถหาเงินได้ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญต่อเดือน และที่อิตาลีมีร้านอาหารในเรือนจำซึ่งมีแต่พวกมาเฟียชื่อดังเท่านั้นทำงานแถมพ่อครัวทำเงินได้เยอะกว่าพัสดีซะอีก เอาละอานี่ได้เวลาคิดแผนหนีละ นายต้องทำก็แค่แหกออกจากห้องขังอัดยามให้น่วมหาทางออกแผนน่าเชื่อถือเหมือนนาฬิกาสวิต แต่นายอาจต้องหาทางอื่นไว้บ้าง ในบราซิลนายมีโอกาสสูงที่จะถูกปล่อยตัวก่อนกำหนด ปั่นจักรยานออกกำลัง สิบหก ชั่วโมงช่วยลดโทษหนึ่งวัน อ่านหนังสือหนึ่งเล่มลดโทษสี่วัน นายยังสามารถดีไซน์เสื้อถักได้ ลดโทษขังหนึ่งวันต่อการทำงานสามวัน แถมยังได้ค่าแรงด้วย อาโนนี่สำหรับนาย เสื้อคลุมแดงซีดหมายความว่านักโทษมีแนวโน้มจะหลบหนี อาโนนี่อาจเป็นโอกาส เร็วเข้าอาโนฉกกุญแจเร็วไม่นะดูเหมือนนายเจอปัญหาเขาแล้วประกันสุขภาพของผู้ต้องขังบางครั้งดีกว่าของผู้คุม สูงถึง หนึ่งหมื่นหกพัน เหรียญต่อปี นายโชคดีที่อยู่ในคุก หลบหนีจากคุก เอ ดี เอ็กซ์ Florence แทบจะเป็นไปไม่ได้ห้องขังกว้างแค่ สิบเอ็ดคูณหกจุดห้า ฟุตประตูหุ้มเกราะท่อระบายน้ำคอนกรีตเวลาอาบน้ำถูกตั้งไว้และหน้าต่างกว้างไม่ถึงสี่นิ้ว ที่นี่นักโทษถูกแยกให้อยู่อย่างสันโดษกว่า ยี่สิบสาม ชั่วโมง อาโนนายรอดแล้ว ทีนี้นายต้องสืบดูว่าใครเป็นคนจัดฉากนาย พระเจ้าช่วย ดูเหมือนเราจะอยู่ในยุคศตวรรษที่สิบสาม แถมยังอยู่ในช่วงการสอบสวนทางศาสนา เป็นทริปที่เจ๋งไปเลย ภารกิจหลักของกลุ่ม Inquisition คือต่อสู้กับพวกนอกรีต เฮ้ยอาโนทำผิดอะไรเนี่ย ฉันเข้าใจแล้วล่ะ พวกเขาเข้าใจผิดคิดว่ามือถือเป็นอาวุธเวทมนต์ดำ แถมพวก Inquisition ยังไม่ชอบความเจริญด้วย เช่นตอนที่กาลิเลโอค้นพบว่าโลกหมุนรอบพระอาทิตย์ เพราะมันขัดแย้งกับแนวคิดของคาทอลิกอย่างสิ้นเชิง อาโนนายโชคร้ายแล้วในยุคนี้พวกบ้านนอกมันถูกสงสัยว่ามีความเกี่ยวข้องกับปีศาจ ใจเย็นเขาแค่แค่จะถามเอง นั่งลงแล้วใจเย็นๆ เก้าอี้ทำจากเหล็กเพื่อรองรับความร้อนได้ดี การสารภาพมักทำคู่ไปกับการทรมาน นายต้องหยุดเป็นคนนอกรีตนะอาโน ในช่วงยุคอินคิวซิชันพิธีกรรมของกลุ่มนอกศาสนามักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นมนต์ดำ พวกเขาจะเปลี่ยนคนนอกรีตให้นับถือแคทอลิก มาเร็วอาโนน้อมรับคำสอนแคทอลิกแล้วนายจะเป็นอิสระ ความจริงแล้วบางครั้งพวกอินคิวซิชันก็ปล่อยคนสำนึกผิดให้เป็นอิสระ ให้ตายเถอะอะไรอีกเนี่ย ดูเหมือนว่ามีคนรายงานนาย ผู้คนมักกล่าวหาผู้อื่นว่านอกรีตเพื่อกำจัดกันเอง ฉันไม่คิดว่านายจะทนการทรมานพวกนี้ไหวนะอาโน เตรียมพบกับรองเท้าเหล็กสเปนิช ง่ามลงเท้านอกรีตและหนามแหลมจูดาสอาโนฉันขอแนะนำให้นายสารภาพทุกอย่าง โอเคเซ็นตรงนี้ว่านายเป็นพวกหมอผีพ่อมดและภูตแคระ มองในด้านดีการทรมานก็จบลงแล้ว พวกอินคิวซิชันจริงๆแล้วไม่ประหารผู้คน หลังจากการสารภาพผู้ถูกกล่าวหาจะถูกตัดสินในชั้นศาล ใจเย็นอานี้ไม่มีใครเผานายหรอก ตามกฎแล้วพวกเขาก็แค่ตัดหัวนาย ว้าวอาโนยินดีด้วย นายตายและได้ขึ้นสวรรค์ เข้าแถวและคอยให้เซนต์ปีเตอร์ตรวจก่อนเข้าไป อู้เจ๋งอะไรขนาดนั้น นี่ว้าวดูสินั่นจอห์นเลนนอนเหรอ ไม่เดี๋ยว พระเยซูนี่นา และนี่คือบอร์ดที่ติดรูปของพระเจ้า ที่ถูกสร้างโดยศิลปินในแต่ละยุค ในอดีตกาลผู้คนเชื่อว่าพระเจ้านั้นโหดร้ายและกระหายเลือด ตัวอย่างเช่นชาวเอสแท็ก บูชายันมนุษย์ให้กับเทพเจ้าเวซิโลปอสลีเพื่อขอฝน ส่วนเทพกรีกถูกอุปมาจากเอกลักษณ์ของมนุษย์หรือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ น่าเสียดายอานี่ในสวรรค์ของคริสเตียนไม่เหมือนกับของชาวมุสลิม ที่นายจะมีแฟนสาวพรหมจรรย์เจ็ดสิบสองคน ร่าเริงหน่อยสิดูสินั่นไงจอห์นเลนนอนพระเยซูเองเหรอ อ่าเขาอยู่นั่นเอง ผู้ซึ่งถูกเรียกขานในหลายนามผู้สร้างสรรค์ยะโฮวาอโดนายยาเวพระเจ้า เฮ้ย เขาหลับอยู่นะ นายไม่ควรไปยุ่งกับข้าวของของเขานะอานี่ อาโนคิดอะไรของนายเนี่ยเข้าไปไม่ได้นะ นี่คือห้องควบคุมเหตุการณ์ของทั้งโลก อย่าแตะอะไรทั้งนั้นนะอาโนเฮ้ยแบบนี้แย่แน่ ในหลายศตวรรษที่ผ่านมาผู้ศรัทธาในศาสนามีจำนวนลดลง และพระเจ้าผู้ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดบนโลกก็มีคนเกลียดเยอะเหมือนกันอย่าทำตัวเป็นพระเจ้านะอาโน มนุษย์มักโลภเมื่อสวมบทบาทนี้ มีตัวอย่างเห็นมากมายในประวัติศาสตร์และพวกเขาก็ลงเอยไม่สวย อาโนหยุดนะ ไม่ตลกแล้วนะเพื่อน อาโนเยี่ยมคราวนี้ทุกอย่างก็ยุ่งเหยิงไปหมดความคลั่งในศรัทธานำไปสู่สงครามเสมอ เท่านี้สงครามนิวเคลียร์ก็เริ่มขึ้นแล้ว อาโนหยุดก่อนที่มันจะสายเกินไป นายฟังที่ฉันพูดบ้างหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยทันเวลาพอดี นี่พระเจ้าอย่าเข้าใจผิดไปเลยนะ แต่ขอบคุณพระเจ้าที่ท่านมาทันอาโนดูเหมือนนายทำสำเร็จ นายรู้ไหมอาโนทั่วโลกมีหัวรบนิวเคลียร์ หนึ่งหมื่นห้าพัน ลูก กำลังการผลิตรวมกันประมาณ เจ็ดพัน เมกะตัน นายน่าจะรู้ตัวนะว่าเมื่อห้านาทีก่อนฉันได้ยิงหนึ่งลูกตรงดิ่งถึงนาย มันจะไม่โจมตีกับแก๊สอาโน คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจะทำลายล้างอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สิ้นซากโดยเฉพาะในรถรุ่นใหม่ถัดมานะจะโดนคลื่นกระแทกโจมตีแม้ตัวถังจะทำจากกราฟีนสุดแกร่ง ซึ่งมีอนุภาคขนาดจิ๋วแข็งกว่าเพชรด้วยซ้ำถึงนายจะรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์แต่ชีวิตก็เหมือนตกอยู่ในนรกดีๆรีบลุกขึ้นเถอะอาโน อยากรู้ว่านายอยู่ห่างจากศูนย์กลางของระเบิดแค่ไหน จำง่ายๆถ้าเห็นเมฆรูปดอกเห็ดให้ยื่นมือออกไปในทิศนั้นแล้วยกนิ้วโป้งขึ้นถ้าเมฆใหญ่กว่านิ้วโป้งของนายหมายถึงอยู่ในเขตกัมมันตภาพรังสีเข้าแล้วโชคดีเป็นบ้า พกกันแดดมาไหมเนี่ย มันไม่ช่วยหรอกจะบื้อเอ้ยฉันล้อเล่นน่ะนายต้องรีบเพ่นจากนี้อย่างไว กัมมันตภาพรังสีเพียงนิดเดียวได้ทำลาย ดี เอ็น เอ ของนายอย่างช้าๆเข้าแล้ว รู้สึกไงบ้างล่ะเพื่อน ใช่อาบน้ำสักหน่อยสิ เพื่อเลี่ยงการสัมผัสสิ่งปนเปื้อนและใช้น้ำที่กรองอย่างดีจะช่วยเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตได้ หาเครื่องกรองน้ำซะ แม้ปริมาณรังสีเพียงน้อยนิดก็ยังทำให้เกิดเนื้อร้ายขึ้นได้ อืมยินดีด้วย นายรอดจากการถล่ม แถมได้ชุดฮาโลวีนเท่ๆมาใส่อีกมันยังไม่จบเท่านี้หากใครดันปล่อยขีปนาวุธหัวรบนิวเคลียร์ domino effect ก็จะตามมา บรรดาชาติมหาอำนาจนิวเคลียร์ของโลกจะปล่อยหัวรบออกมาแน่ๆวันสิ้นโลกเลยล่ะอาโน จุดจบของมวลมนุษยชาติรวมทั้งตัวนายด้วยเพื่อน ได้เวลาออกไปจากจักรวาลนี้แล้ว นายกำลังรอเพื่อนอยู่เหรออืมเพื่อนของฉันไม่ทำแบบนี้หรอกนะ อาโนนายไปก่อเรื่องอะไรมาอีกล่ะอ๋อไม่ใช่นาย แต่เป็นป้าสุดโหดของนายนี่เอง พอเธอกลับมาเป็นอิสระ นางก็ก่อเรื่องอันตรายอีกแล้ว ทีนี้ เอฟ บี ไอ ก็เอาตัวนายไปหนึ่งวัน เพราะนายรู้จักนางดีที่สุดไงล่ะ มีเจ้าหน้าที่ทำงานให้ เอฟ บี ไอ กว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คน สำนักงานกว่า ห้าสิบหก แห่ง และมีโรงเรียนฝึกหลักตั้งอยู่ที่ควอนติโกรัฐเวอร์จิเนีย มีเจ้าหน้าที่หนึ่งร้อยกว่าคนที่พร้อมฝึกเพื่อเป็นสายลับ พวกเขาก็สอนนายด้วยนะ เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ต้องเตรียมพร้อมสำหรับทุกอย่าง แต่ไม่ใช่กับสิ่งนี้พังแบบนี้แล้วจะอุ่นข้าวยังไง เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ เพิ่งมีสิทธิ์พกอาวุธเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ใช้เวลากว่า ยี่สิบหก ปีตั้งแต่การก่อตั้งทุกวันนี้การฝึกยิงปืนเป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญที่สุด อาโนก็พอมีฝีมือนะ เมื่อเอาชนะบททดสอบจากทุกการฝึกอาโนก็พร้อมเป็นสายลับ เอฟ บี ไอ เป็นเวลาหนึ่งวัน ไม่ได้ฝึกแบบนี้นะอาโน บางทีอาโนอาจจะเหมาะกับแผนกไซเบอร์ ซึ่งก่อตั้งในปี สองพันสอง และมีอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ล้ำหน้าที่จะช่วยอาโนในการสืบค้นคดีนายหาสิ่งที่นายต้องการเจอหรือยังล่ะอาโน โธ่เอ้ยไอ้บ้าอาโนฉันไม่น่าคาดหวังจากนายเลยอย่างที่รู้กันดีว่านายห่วงแต่เรื่องกิน ต้องขอขอบคุณสำหรับเบาะแส และแน่นอนไม่ได้มาจากอาโน เอฟ บี ไอ สามารถตามหาผู้สมรู้ร่วมคิดได้ นักซิ่งชื่อดังอย่างบัฟฟาโลโจ และภารกิจพิเศษก็ได้เริ่มขึ้นแล้ว นี่คือผู้ต้องสงสัยทุกคนพร้อมนะ โอ้โถเอ้ยเร็วสิอาโนทำไมต้องซุ่มซ่ามตลอดอาโนลุยเร็วเพื่อนต้องการความช่วยเหลือนะนายหยุดเขายังไงกันเนี่ย อะไรเนี่ยไม่อยากเชื่อความซื่อบื้อของนายก็มีประโยชน์เหมือนกัน นี่คือโอกาสที่จะได้สืบสวนนักโทษเอาละอาโนก่อนอื่นก็ต้องเริ่มตั้งคำถามแล้วนะ อย่างที่มีคนบอกว่านิ่งเสียตำลึงทองว้าว นายคิดอะไรออกเหรอ นายน่าจะสอนการประพฤติตัวที่ดีให้ฟังเหรอ พระเจ้าช่างเป็นแผนที่โหดร้ายอาโน ฉันแทบจะไม่อยากเชื่อ ไม่คิดว่านายจะทำยักษ์โตๆแบบนี้ต้องร้องไห้เหมือนเด็กๆอะ เอาละอาโนทีนี้นายก็ใกล้จะจับคุณป้าได้แล้ว คงคิดว่าตัวเองกลายเป็นสายลับ เอฟ บี ไอ แล้วสินะอาโนแต่ยังทำตัวเหมือนตำรวจธรรมดา นี่เราทำภารกิจค้นหาป้าของนายต่อไหมล่ะ ไปค้นคลังข้อมูลของ เอฟ บี ไอ กัน เส้นผมของผู้ต้องสงสัยกว่า ห้าพัน รายถูกเก็บไว้เป็นหลักฐาน แถมยังมีเอกสารเกี่ยวกับชาลีแชปลิน และจอห์นเลนนอนอีกด้วยเราต้องหาเอกสารของป้านายเพื่อขอหมายศาลสำหรับการติดไมค์ดักฟัง ทีนี้เราก็จะได้แอบฟังป้าของนายเหมือนกับพาโบเอสโคบา ตามข้อมูลชิ้นล่าสุด เธอเพิ่งโทรสั่งพิซซ่าไป อาโนโอกาสมาถึงแล้ว นายต้องปลอมตัว เพื่อความปลอดภัยนายจะมีไมโครโฟนติดตัว ภารกิจของนายก็คือซ่อนไมค์ดักฟังในออฟฟิศของเธอ ถึงเวลาแล้ว ลุยเลยอาโน ทีนี้ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับนาย สิ่งสำคัญคือต้องทำตัวให้ปกติมากที่สุด ไอ้ยา นั่นเสียงกระดิ่งเหรอ อานี่เข้าไปในบ้านได้แล้วถึงเวลาลงมือ ไปไปเร็วเข้าอาโนนี่ภารกิจของนายไปติดไมค์ในออฟฟิศได้แล้ว เยี่ยม ค่อยๆย่องเข้าไปอย่างระวัง อี ดูเหมือนจะงานเข้าแล้วอาโนเออเร็วเข้าทำอะไรสักอย่างสิ ไม่นะ อาโนวิ่งหนีแล้ววิ่งก่อนจะสายเกินไปอี เธออันตรายกว่าที่ฉันคิดไว้อีก อานี่ทนไว้เดี๋ยวคงมีคนมาช่วยนายเองแหละ ตายแล้วความลับโผล่ออกมาแล้ว ทีนี้เธอคงสังหารนายโดยไม่กระพริบตา นายมาเพื่อขอโทษหรืออาโนใจดีจังเลยนะ Mister Nice Guy แต่ว่าป้าของนายกลับคิดอีกอย่างฮะรู้ไหมมันย้อนแย้งดีนะนายเคยไล่ล่าเธอมาก่อน ทีนี้เธอก็เป็นฝ่ายล่านายซะแล้วเพื่อนรัก เมื่อถึงวันที่ประชากรล้นโลก ก็ถึงคราวที่ทุกคนต้องย้ายดาวกันแล้ว และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อนายเอาแต่เลื่อนการปลุกอยู่นั่นแหละ นายเอาแต่นอนส่วนคนทั้งโลกย้ายดาวหนีกันแล้ว เอานะเพื่อนไม่ต้องรีบไปไหนหรอก เพราะอย่างน้อยทรัพยากรที่เหลือทำให้นายใช้ชีวิตได้อย่างสบาย นายจะทำอะไรอย่างแรกล่ะเอาจริงดิกินเบอร์เกอร์ยักษ์เนี่ยนะ ขับรถหรูล่ะเป็นไง หรือใช้ชีวิต luxury ในคฤหาสน์ของโดนัลด์ทรัมป์ ทำอะไรเจ๋งๆว้าวอานี่นายมันฮีโร่ตัวจริงปล่อยสัตว์เป็นอิสระช่างใจบุญอะไรอย่างนี้ มาเลยพวกออกไปซ่ากัน แล้วสัตว์เลี้ยงล่ะ เรามีแมวอยู่ห้าร้อยล้านตัวและหมาอีกนับไม่ถ้วนอยู่ทั่วโลก เมื่อเป็นอิสระมันจะกลายเป็นเหยื่อให้กับสัตว์นักล่า แต่อย่าพูดเรื่องน่าเศร้านี้เลย เพราะในเมื่อทุกสถานที่บนโลกเปิดให้นายเข้าฟรี ใช่เลยนั่งรถไฟเหาะที่ทำความเร็วสองร้อยหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงและพุ่งสูงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเมตร แต่เดี๋ยวก่อนเพื่อนพวกเขาไม่ได้ให้เล่นหรอกเพราะนายมันเตี้ยมอตอแต่ตอนนี้ไม่ใช่ปัญหาแล้วนี่ อืมบางทีมันอาจจะไม่สนุกอย่างที่เห็นนะเพราะเมื่อไม่มีมนุษย์เหลืออยู่ไฟฟ้าก็จะหมดลง แบตเตอรี่ลิเธียมจะหมดอายุภายในเจ็ดปี ส่วนพลังงานแสงอาทิตย์จะอยู่ได้ยี่สิบปี หลังจากแผ่นโซลาร์เซลล์แผ่นสุดท้ายพังลง พอไม่มีมนุษย์ทำงานโรงไฟฟ้านิวเคลียร์จะผลิตไฟเองได้เพียงไม่กี่สิบปี อาโนต้องไปจากที่นี่เพราะหากเป็นอะไรขึ้นมานายจะโทรเรียกหนึ่งเก้าหนึ่งไม่ได้นายโชคดีนะเนี่ยอย่างที่เห็นพอไม่มีคนก็ไม่มีใครกำจัดขยะ พลาสติกและแก้วจะย่อยสลายได้เองหลังจากผ่านไปเจ็ดร้อยหรือมากกว่า หนึ่งพัน ปี และมันจะแย่ลงเรื่อยๆ อาโนหรือนั่นนายยังอยู่ ฉันว่าชีวิตแบบดึกดำบรรพ์เหมาะกับนายกว่าตอนศิวิไลอีกนะ แต่การอยู่ในเมืองมีแต่เรื่องอันตราย ฉันว่าหาที่อยู่ใหม่ดีกว่า เครื่องบินเหรอนายล้อฉันเล่นใช่ไหมเนี่ย หวังว่าเกมเครื่องบินจำลองของ Microsoft จะทำให้นายขับของจริงได้นะ อาโนดูนั่นสิยังมีจรวดเหลืออยู่อีกลำ เร็วเข้าเอออานี่อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะสิงโตตอนที่นายปล่อยจากสวนสัตว์ติดมากับเครื่องด้วยและตอนนี้มันอยู่ข้างหลังนายโชคดีนะอาโน ในวันที่ดูเหมือนไม่น่าจะมีมหันตภัยเกิดขึ้น อาโนกลับติดอยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตไปทั้งชีวิต คุณอาจจะสงสัยว่าทำไม คำตอบง่ายๆก็คือ ผมอยากจะขังเขาไว้ข้างในยังไงล่ะ ที่นี่คุณสามารถกินขนมหวานและช็อกโกแลตได้ทั้งวัน แถมยังมีรถเข็นให้ขี่เล่น เป็นสวรรค์สำหรับการพักผ่อน เล่นกีฬาช็อปเสื้อผ้าและยารักษาโรค โดยปกติแล้วซุปเปอร์มาร์เก็ตจะมีสินค้ากว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ชนิด ทำให้คุณมีชีวิตอยู่ได้ถึง ห้าสิบ ปี แต่ว่าน่าเสียดาย ถ้าหากไฟดับอาหารสดทั้งหลายจะเน่าเสียในวันถัดมา ในอุณหภูมิห้องนมในชั้นวางจะบูดภายใน สิบแปด ชั่วโมง ส่วนไก่ หมูและเนื้อสดก็จะเสียภายในหนึ่งวัน เค้กและขนมปังจะมีอายุนานกว่าหน่อยหนึ่งประมาณ สามสิบหก ชั่วโมง ถ้าคุณโชคดีก็จะสามารถถนอมอาหารได้ อย่างเช่นทำปลาเค็ม หรือทำให้ขนมปังแห้ง จะสามารถยืดอายุไปได้อีกหนึ่งปี นั่นแหละต้องให้เกิดประโยชน์ที่สุดใช่ไหม อาโน หลังจากหนึ่งสัปดาห์ผักและผลไม้ก็จะเริ่มเสีย นายต้องเปลี่ยนมาทานซีเรียล แม้ว่าวัตถุดิบจะหมดไป อย่างน้อยก็มีน้ำดื่มไปสิบปี นายสามารถกรองฉี่โดยใช้ถ่านจากแผนกทำสวน และทำให้สะอาดด้วยเครื่องเงิน โอเค จากนี้ไป มื้อหลักก็จะเป็นอาหารกระป๋อง เนื้อกระป๋องที่มีอายุยาวนาน หากบรรจุภัณฑ์ไม่ได้รับความเสียหาย ส่วนแตงกวาและมะเขือเทศกระป๋องก็เป็นแหล่งน้ำชั้นดี อาหารกระป๋องสามตันจะช่วยให้นายมีชีวิตอยู่ได้อีกแปดปี หลังจากนั้นแหล่งอาหารก็จะกลายเป็น สิ่งของหลายอย่างเอามาใช้แทนกันได้ เช่น หากเข้าห้องน้ำก็ใช้กระดาษอะไรก็ได้ ขยำขยำหน่อย แล้วก็เช็ดซะ เหมือนกับที่บรรพบุรุษเราเคยทำไง ถ้าหากนายใช้เงินจนหมด ก็ยังใช้บัตรรูดได้ น่าเสียดายที่คราวนี้ทรัมป์เป็นคนสมน้ำหน้านาย ไม่ใช่ฉัน เพราะนายต้องไปแทนที่เขาตลอดทั้งวัน แล้วจะแกล้งเลียนแบบไปเพื่อ ดูหน่อยสิว่าเขากินอะไร มันฝรั่ง เบอร์เกอร์ น้ำขวด จะเล่นเอานายตายก่อนนะสิ หลังทานแม็กมัฟฟินและโค้กในมื้อเช้า นายจะต้องเข้าประชุมกับหน่วยงานรักษาความปลอดภัย เพื่อเซ็นเอกสาร โถ่เอ้ย ช่างมันเถอะ งั้นไปตะลุยรอบเมืองกันเถอะ ท่องเมืองอย่างเท่ๆด้วยรถนำขบวนของประธานาธิบดี ซึ่งเป็นรถกันกระสุน สิบสอง คัน และสามารถทนต่อแรงระเบิดได้อีกด้วย ได้เวลามื้อเที่ยง พิซซ่าถาดเป้งๆ รอนายอยู่ ราดซอสมะเขือเทศชุ่มๆ รวมทั้งช็อกโกแลตและมิลค์เชค มันน่าเบื่อไปไหม หรือว่าจะประกาศภาวะฉุกเฉินซะเลย หรือจะแหย่คิมจองอึนสักหน่อย หรือว่าควรอนุมัติกฎหมายให้ พลเมืองอเมริกันทุกคนต้องสมัครสมาชิกช่อง Meet Arnold บ้านคือวิมาน มื้อเย็นนี้มีทั้งน่องไก่จาก เค เอฟ ซี และน้ำอัดลมอีกเพียบ บ้างก็บอกว่าทรัมป์กินแบบนี้ก็เพื่อภาพลักษณ์ แต่ในความเป็นจริง นั่นไงถึงว่าทำไมเขาถึงรับเงินเดือนเพียงหนึ่งดอลลาร์ต่อปี นายขอเงินเดือนของเขาเป็นรางวัลละสิ น่าโดนปล่อยก่อนนั่นนาย เอาละถ้านายมีเงินหนึ่งดอลแต่ต้องจ่ายภาษีจากเงินก้อนสี่แสนดอลลาร์ ซึ่งเป็นเงินเดือนจริงของทรัมป์แม้เขาจะมอบเงินนั้นให้หน่วยงานของภาครัฐบาลกลางก็ตามทีถ้างั้นอาโน จะขายไตข้างไหนมาใช้หนี้ล่ะ